3CE Blush Cushion ใช้ไงอะ สวัสดีค่ะ บีสรุตานะคะ ยินดีต้อนรับสาวๆทุกคนเข้าสู่รายการใช้ไงอะรายการที่จะพาสาวๆทุกคนมารู้จักกับเครื่องสำอางทั้งรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเก่า อันไหนที่เขาว่าฮิตหรือว่าฮอตเนี่ย เอามาลองใช้กันดูให้มันรู้ไปเลยค่ะว่ามันใช้ไงอะไอเทมที่บีนำมาใช้ให้สาวๆดูกันในวันนี้ ก็ยังคงความเป็นสัญชาติเกาหลีอยู่เหมือนเดิม นั่นก็คือเจ้า 3CE Blush Cushion นั่นเองค่ะ คุชชั่นสีสดใสที่สาวๆ Sundae อย่างพวกเราควรจะมีไว้ในครอบครองค่ะ โดยปกติเราจะคุ้นเคยกับ cushion ที่เป็นรองพื้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามี cushion สำหรับทาแก้มออกมาแล้วค่ะ โดยเจ้าตัว 3CE นี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 6 สีเลยค่ะ ได้แก่ Coral Mandarin Peach Pink Girlish Red และ Soft Brown ค่ะ ซึ่งสีที่บีเลือกมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเจ้า Girlish Red ค่ะ เป็นสีที่ชัดที่สุดในบรรดา cushion 6 สีนะคะ ราคาอยู่ที่ 750 บาทค่ะ ปกติเราจะใช้ครีมบลัชหลังจากที่ลงรองพื้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ส่วนบลัชแบบฝุ่นนะคะ จะลงหลังจากที่เราลงแป้งเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ แต่สำหรับ blush cushion ตัวนี้นะคะ บีลองใช้มาแล้วทั้ง 2 วิธี work เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ แต่ถ้าอยากสวยเหมือนสาวเกาหลีก็ให้ใช้เป็นตัว Complete Look เหมือน Official Howto นะคะ เรามาลองใช้กันเลยดีกว่าค่ะ เปิดตลับขึ้นมาก็จะเจอพัฟแบบนี้นะคะ ก็เปิดออกมาค่ะ สีชัดมากๆเลยค่ะ ขอแนะนำว่าแตะเบาๆก่อนนะคะ ใครที่ไม่ค่อยแน่ใจสีเท่าไหร่เอามาปาดที่หลังข้อมือดูก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ สีชัดมากเลยค่ะ แล้วเราก็มาลงที่แก้มเลยค่ะ ค่อยๆลงนะคะ อันนี้ที่เห็นคือแตะเบามากค่ะ แค่นี้สีก็ติดแล้วค่ะ ที่มันทาทับลงไปได้แบบนี้ก็เพราะว่ามันเป็นบลัชเนื้อเชียร์นะคะ กดลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนใครที่ลงแรงเกินไปก็เอาแป้งฝุ่นมากดทับๆช่วยซับสีออกได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเทมที่นำมาใช้ให้ดูกันในวันนี้ บีขอบอกว่ามันสวยมากดูสิคะสีแบบสุขภาพดีเกาหลีมากๆค่ะ ของใหม่ดีๆแบบนี้บีไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ แล้วกลับมาพบกับบีได้ใหม่ในรายการใช้ไงอะทุกวันพฤหัสที่จีบันซันเดย์ค่ะ ครั้งหน้าจะเป็นไอเทมชิ้นไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ